กดขึ้นชั้นสอง
นี่บ้านนี้เขาไม่เปิดไฟเลยอ่ะ นี่นี่นี่กดกระถางต้นไม้ตรงนี้ เอ๊ะ <laughs> เจ้าของบ้านใช่ไหม สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มีแขกรับเชิญนั่นก็คือน้องหมูด้วง วันนี้นะคะ พี่จะพาน้องหมูด้วงเนี่ยมาทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านของเรา เออเพื่อนบ้านมากมาย หวังว่าเราจะคุยกับเขารู้เรื่องนะทุกคน น้องหมูด้วงแปลกๆนะทุกคน น้องหมูด้วงเนี่ยสามารถวิ่งสองขาได้ ไม่เหมือนกับเรานะ ปะน้องหมูด้วงขี่หลังพี่ปะ โอ้ น้องหมูด้วงขี่หลังปะ อะไรน้องหมูด้วงบอกว่าช่วยด้วย จะไปช่วยเขาดีไหม อะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย อะไร น้องหมูด้วงหาย น้องหมูด้วง เกิดอะไรขึ้น <laughs> น้องหมูด้วง ทำไมหัวเป็นอย่างนั้นน่ะ หัวหาย เอาไงดี น้องหมูด้วงกลายเป็นคนซะแล้ว น้องหมูด้วงโดนแบนเหรอ เฮ้ย หัวกลับมาแล้วทุกคน
เราคือหมูเด้ง
หมูด้วง เขาคือหมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้ง
หมูด้วง
หมูเด้ง
เมื่อกี้หมูด้วงเนี่ยโดนแบนใช่ไหม
ไม่รู้แต่หัวกระเด็นไปไหนไม่รู้
หมูด้วงถูกแบนใช่ไหม เป็นสีแดงไหม
ไม่รู้แต่ตัวมันกระเด็นออกมาเลย
เฮ้ย ก็สมกับที่ว่าแล้วนะ น้องหมูด้วงเนี่ยไม่เคยเข้ามาแบบในบุ๊คเฮเว่น
อ๋อใช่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  อ่ะมันแบนมันแบนเรา มันแบนเรา
ว้า
เป็นสีแดง
วแย่ว่ะ
โอ้บ้านไฟไหม้ไม่พอ แบนเราเฉยเลย
เอางี้นะ
เข้าไม่ได้
ได้เวลา
เข้าไม่ได้
แก้แค้น
แก้แค้น
ใช่ใช่แก้แค้น
อุ้ย
นี่เพื่อนบ้านที่ดี
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอเค
รถจะชนหมูเด้ง ช่วยด้วย ช่วยด้วย รถจะชนหมูเด้งครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
เขาเป็นหมูเด้งตัวเองเป็นหมูด้วง
ใคร นี่หมูเด้ง
เขาเป็นหมูเด้งตัวเองเป็นหมูด้วง
หมู หมูเด้งน่ารักกว่า เราเป็นหมูเด้งเราน่ารักกว่า ไอ้คนขี่ม้าเนี่ยเดี๋ยวจะฟ้องครูบามาจัดการคอยดู
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเนี่ย
โอเค
ขึ้น โอ้
เฮ้ย
สามกษัตริย์
ตัวบ้าอะไรกันเนี่ย
<laughs> สามกษัตริย์ครับ ดูสามกษัตริย์ ฮิปโป ฮิปโปแล้วก็ม้า กษัตริย์ของแท้เลย โอ้มีม้าดำวิ่งตามหลังเรา
ม้าโปเด้ง
เขาคงโกรธแค้นเรามาก อ่า แข่งม้ากันเปล่า แข่งกันเปล่าฮะ
ทำไมคนในแมปนี่มันมีแค่นี้วะเนี่ย คนอื่นไปไหนกันหมด
เนาะ เขาหายไปไหนกันหมดอะ หรือว่าเขาจะไปปล้นบ้านเราอยู่
นี่มันตัวบ้าอะไรกันเนี่ย ม้าโป ม้าโปโป โอเค
มาโปโป
ได้ชื่อแล้ว ม้าโปโป
แล้วเรามาทำอะไรตรงนี้
จะรู้ไหม ประชาชนของเมืองนี้มันอยู่ไหนกันหมด
มันหายกันไปหมดแล้ว
ฮัลโหล
เรามาผิดทางหรือเปล่า
ฮัลโหล ไม่รู้ ใครเป็นคนขี่ม้า
นั่นไง นั่นไงนั่นไง บ้าน
บ้านบ้านใคร
ใช่ใช่ใช่ บ้านไม่รู้เหมือนกัน
รับหมูเด้งไปเลี้ยงไหมฮัลโหล
เฮ้ย
สนใจ
โดนแน่นอนเลยหมูด้วงจะโดนแน่นอนเลย
เอาหมูเด้งไปเลี้ยงไหม เราชื่อหมูเด้งนะ
รอฟังเสียง ได้เลย
อยู่ไหมเนี่ยฮัลโหลอยู่ไหม
นี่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 เราต้องมายืนตรงนี้อย่าเข้าไปใกล้เขามามามา
ชื่อหมูเด้งนะรับเราไปเลี้ยงไหมไอตัวจะอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย ดาว่าแล้วเชียว
เฮ้ย อ้าว
ได้ยินเสียงแล้ว
อ้า ขยับไม่ได้อ้า
ว่าแล้วคนในเซิร์ฟเนี่ยเขาเป็นอะไรกันหมดเนี่ยไม่มีใครอยากเล่นกับเราเลยอะเอาไงดีน้องหมูด้วง
ทำไมถึงใจร้ายขนาดนั้น
อ้าว แล้วหมูด้วงหายไปไหนแล้วใครทำอะไรอยู่เนี่ยกำลังทำอะไรอยู่อุ้ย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 ชักกระเดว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 เฮ้ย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 เป็นอะไรหมูด้วงมาดูนี่หมูด้วง
หาคน อยู่ไหน
โอ้โห อยู่ตรงน้ำพุ
กำลังไป
โดนคนชักชักกระเดวกระเดวเลย
เฮ้ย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 
นี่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 
เฮ้ยเป็นไรน่ะเฮ้ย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 
ชักเดวเดวเดวเลยมาดูมาดู เป็นไรวะเนี่ย
มีคนทำอนาจารอยู่ตรงน้ำพุ หยุดแล้ว มันหยุดแล้ว
เขารู้ว่าเราแอบดู
กูจะฟ้องครูบาว่าแกทำอะไรอยู่ตรงน้ำพุเมื่อกี้นี้ฟ้องครูบาแน่
ครูบาคือใครเนี่ย
ไม่รู้จักครูบาเหรอครูบาช่วยหมูเด้งจากน้ำท่วมและรถชน
ไม่ ฮะจริงเหรอ
ใช่ครูบาช่วยหมูเด้งจากน้ำท่วมและรถชน
พูดมั่วและพูดมั่วและหมูด้วง
จริงครูบาช่วยหมูเด้ง
หมูเด้งจมน้ำ ช่วยหมูเด้งด้วย
พูดมั่วพูดมั่วเดี๋ยวเด็กๆเข้าใจผิด เราจะไม่กลับบ้านเราจริงเหรอเราเปิดบ้านไว้นะ
เมืองนี้ไม่ค่อยมีคน ไม่รู้ ป่านนี้บ้านเราคงโดนโจรปล้นไปแล้วแหละไม่ต้องสนใจหรอก
ยังยังยังนี่บ้านของเราโอ้เกิดอะไรขึ้น
ทำไมจู่ๆทำไมจู่ๆหมูเด้งตรงตูดแบบนั้น
หมูด้วงเกิดอะไรขึ้น หมูด้วงเกิดอะไรขึ้นฮะ เอาไหม
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเอาหายหายไปไหน
เอ้าหมูด้วงหาย
หายไปไหน
ตัวบักและหมูด้วงเป็นตัวบักแน่นอนตอนนี้นะคะน้องหมูด้วงเนี่ยจะมึนจะดื้อมากเลยเพราะฉะนั้นเราจะสร้างคอกให้น้องเขาอยู่
ฮะ จะสร้างคอกฉันจะไปฟ้องครูบา
ช่วยหมูเด้งด้วย
ครูบาช่วยหมูเด้งช่วยผู้ประสบภัยจากน้ำท่วม นี่ไงนี่มันเคยเตะเราออกมาในบ้านหลังไฟไหม้เนี่ย
แต่มันไม่มีตู้เซฟนะ
ไม่มีเจ้าของอยู่ด้วยตอนเนี้ยมาดู
โอ้มืดตื้อๆเลยล่ะมองไม่เห็นเลยเนี่ย
เข้าไปดูมีมีตู้เซฟปะ
ไม่มี
แล้วเราจะไปเอาบ้านหลังไหนดีนะ
อ้าวไหนว่าโดนแบนไง
ก็เข้าได้แล้วอ่ะ
เราเอารถออกให้เขา
มันมีบ้านหลังนึงที่เราพอโอ๊ย
อุ้ยฝนตก เย่ฝนตกแล้วหมูชอบฝน
เป็นหมูใช่ไหม
ใช่เราเป็นหมูเอ้ยเราเป็นฮิปโปนี่หว่าเราไม่ใช่หมูแต่ทำไมเราชื่อว่าหมูอะ เราเป็นฮิปโปนี่
ไม่รู้ ไปหาบ้านที่จะปล้นได้บ้านหลังไหนนะ
โอ้ฝนตก
เฮ้ยมีบ้านอยู่หลังหนึ่งบ้านหลังที่สามสิบห้ามาเลย
สามสิบห้า
จากนั้นก็ไปบ้านหลังที่สามสิบห้าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่ไปเลย โอเคมาแล้ว
เฮ้ย มีคนอยู่ไหม
น่าจะไม่มีคนอยู่นะแต่บ้านมันล็อกบ้านมันล็อก
หาเตียงนอนอยู่แป๊บนึง
มีคนอยู่แน่นอนไม่มีคนอยู่แน่นอนบ้านเราไม่ต้องห่วง
เราต้องมาเข้าหลังบ้าน เข้าไปก่อนละกัน
เฮ้
เฮ้ยติด
ไป เสียอะไรอ่ะ
โอเค มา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 
โอเคหาตู้เซฟหาตู้เซฟ
นี่นี่นี่ตู้เซฟอยู่ตรงนี้กดขึ้นชั้นสอง เอามือตื้อๆนี่บ้านนี้เขาไม่เปิดไฟเลยอ่ะนี่นี่นี่กดกระถางต้นไม้ตรงนี้เอ๊ะ
โอเคกดขึ้นชั้นสอง
<laughs> เจ้าของบ้านใช่ไหม
ดีครับ
มาเปิดไฟให้เฉ
เออ
ยๆปะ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 เร็วๆ พาวาไปที่สองตัวเลยเร็วๆมันเรียกเพื่อนเร็วๆแบกเขาขึ้นหลัง
เบรกเบรก
เร
เบรกยังไงเบรก
็ วๆเดียวเร็วๆ
เบรก เบรก
แล้วก็ว้าไปเร็วๆกด
เบรก วับ วับไปไหน วับ
กดไปบ้านหลังที่เท่าไหร่ก็
วับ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 ไปเลยวับปุ๊บหนีเลยหนีแล้วจู่ๆก็โผล่มา
เกือบโดนและเกือบโดนและไป
เกือบ หาก่อนหนึ่งไอ้หลังนี้น่าสนใจ นี่ดูกันไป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 ดูกันอ้าวอ้าวเฮ้ยมึงหอบขึ้นไปแล้วน่ะไอ้โจรปล้นบ้าน
โอ้ เอ้า
หลังอื่นเร็ววะ
เสียดายไม่มีอีกแล้วใช่ไหม
เรามาช้าไปเดี๋ยวหาก่อนหาก่อน
คอนเทนต์วันนี้หมูเด้งเนี่ยจะเลี้ยงหมูด้วงไปไปมาเราทำอะไรกันเนี่ยอุ้ยบ้านหลังเดิม
ไง หลังเดิมเหรอ
บ้านหลังเดิม
คนอยู่เปล่าวะ ไปยังวะ
บ้านหลังเดิม โอ้โห
ไปยังวะไปยังวะ
ไม่นะ
ไปยังไปยัง
จะพาซวยกันหมดนะเนี่ย
ไปยังชิบ ปึ๊บ ไปยังนะ
ชั้นสองชั้นสองนั่นไงมันอยู่ในห้องนอน
ไปยัง
เราจะเข้ามาอีกทำไมเนี่ย
ยังยังอยู่เหรอ
ยังอยู่ เดิน
เอาละ
เดินเข้าไปเดินเข้าไปอะไม่เชื่อ นี่ไง ดะว่าแล้วเชียวโดน <laughs> บอกแล้วว่าโดน เออเห็นไหมเนี่ยหัวหายอีกแล้วสมน้ำหน้าบอกแล้วว่าหลังเดิมไปปล้นเขาเออสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ปล้นไม่ได้สักหลัง
โอ้ ย ความน่ารักของเราเนี่ยมันทำให้พวกนี้มันไม่สงสารเราเลยเหรอเราอุตส่าห์น่ารักขนาดนี้
ก็อย่างว่าล่ะเล่นไม่เป็นนะโอเคค่ะทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ พี่ด้วยนะพี่อันเขาโอ้หาสวยจริงๆเลยโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย